Mistral OCR 3 เปิดตัวพร้อมอัปเกรดความแม่นยำทั้งลายมือและเอกสารซับซ้อนแบบโค้ดชัดเจน รุ่นนี้ฟาดสถิติชนะ OCR 2 ไป 74%ในงานจริง ทั้งใบแจ้งหนี้ ฟอร์มตารางยุ่งเหยิง แม้ไฟล์สแกนแย่ก็ยังเอาอยู่ แถมรองรับ Markdown HTML JSON เชื่อมต่อระบบธุรกิจ ERP หรือค้นหาข้อมูลได้สบายๆ ราคาเริ่มต้นแค่ 2 ดอลลาร์ต่อ 1,000 หน้า ถูกกว่าระบบ OCR เจ้าใหญ่หลายเท่า Qwen AI ของ Alibaba กดทะลุ 700 ล้านดาวน์โหลด แซงหน้าคู่แข่งแบบไม่ไว้หน้าเลยเว้ย รุ่น Qwen 3 Max ใหม่พลังโหดด้วยพารามิเตอร์ทะลุ 1 ล้านล้านรองรับ 119 ภาษา แถมลาก context ได้ยาวสุดในตลาดทำให้ Alibaba กลายเป็นตัวท็อปสาย AI เปิดซอสทันที ธุรกิจโต หุ้นพุ่ง สาย dev ทั่วโลกแห่ใช้กันยับ เปิดตัว Chat GPT Translate ของ OpenAI ที่งานนี้ไม่ได้มาเล่น ๆ เพราะรองรับแปลกกว่า 50 ภาษา ทั้งข้อความ เสียงและภาพ แถมเลือกโทนทางการหรือกันเองได้ตามใจ ยังไม่ต้องสมัครสมาชิกก็ใช้ได้ฟรี ใครเรียนภาษาใหม่หรือสายเดินทาง บอกเลยของมันต้องลอง Qwen AI ของ Alibaba ไม่ได้แค่ตอบคำถามอีกต่อไป ตอนนี้สั่งอาหารจ่ายเงิน หรือจองทริปได้ในแชทเดียวผ่าน Taobao Alipay และ Fliggy ฟีเจอร์ใหม่ Task Assistant ยังช่วยโทรหาร้านอาหาร จัดทริปหลายจุด และจัดการงานเอกสารได้ในแอปเดียว แข่งเดือดกับ ByteDance และ Tencent ดัน AI เข้าสู่ชีวิตประจำวันเต็มตัว อัปเดตนี้จะเปลี่ยนวิธีที่คุณใช้ Gmail ไปตลอดกาล Google ผสาน Gemini AI เข้ากับ Gmail YouTube และ Search ดึงข้อมูลส่วนตัวมาตอบกลับให้ตรงใจมากขึ้น พร้อมฟีเจอร์ AI Inbox และ Help Me Write ที่ช่วยสรุปอีเมล และเขียนข้อความอัตโนมัติ แต่ผู้ใช้ต้องระวังเรื่องความเป็นส่วนตัว เพราะ AI จะเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวมากขึ้น แม้จะมีการควบคุมสิทธิ์และปิดฟีเจอร์ได้เองก็ตาม Google เปิดตัวฟีเจอร์ Personal Intelligence ใน Gemini ที่ให้ AI เข้าถึงข้อมูล Gmail Photo Search และ YouTube ของคุณได้ ถ้าคุณอนุญาต ฟีเจอร์นี้เปิดให้ผู้ใช้ AI Pro หรือ Ultra ในสหรัฐที่ใช้ภาษาอังกฤษเท่านั้น และเน้นความปลอดภัยกับการควบคุมข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้ LG AI Research Institute โชว์เหนือด้วย K-EXAONE คว้าอันดับหนึ่งในโครงการ AI พื้นฐานของเกาหลีทิ้งคู่แข่งแบบไม่เห็นฝุ่น ผลประเมินรอบแรกจากกระทรวงวิทย์ยืนยันเทคโนโลยีล้ำหน้า พร้อมขับเคลื่อนอุตสาหกรรม AI เกาหลีสู่เวทีโลก ฟีเจอร์ แก้ภาพโป๊ของ Grok โดนล็อกในประเทศที่ผิดกฎหมาย หลังรัฐบาลทั่วโลกออกโรงสั่งสอบและบล็อกใช้งาน XAI ยังจำกัดให้เฉพาะผู้ใช้แบบจ่ายเงินเท่านั้น เพื่อป้องกันการละเมิดและตามตัวคนแอบใช้ได้ง่ายขึ้น Grok ปรับนโยบายใหม่ห้ามสร้างภาพคนจริงในชุดวาบหวิวบน X ตอบโต้แรงกดดันจากรัฐแคลิฟอร์เนียและอังกฤษที่ขู่แบนแพลตฟอร์มนี้ มาตรการนี้เน้นปกป้องผู้ใช้จาก deepfake ทางเพศและเสริมความปลอดภัยให้แพลตฟอร์มมากขึ้น จำนวนคำถามบน Stack Overflow ดิ่งเหว่หลัง AI อย่าง ChatGPT โผล่มาในปี 2022 แถมล่าสุด Stack Overflow ยังไปจับมือกับ OpenAI เปิดตัวฟีเจอร์ AI Assist หวังเสริมพลังโมเดลภาษาใหญ่ แต่ดันเสี่ยงเร่งให้แพลตฟอร์มตายไวขึ้น นักพัฒนาหลายคนเริ่มกังวลว่า AI จะเอาข้อมูลโค้ดจากไหนถ้าแหล่งความรู้เก่าร้างแบบนี้ จีนยื่นแผนปล่อยดาวเทียมเกือบ 200,000 ดวงหวังยึดวงโคจรต่ำก่อน SpaceX กินรวบหมด แผนนี้จะสร้างเครือข่ายอินเทอร์เน็ตทั่วโลก และอาจเปลี่ยนเกมภูมิรัฐศาสตร์ในอวกาศแบบโหดๆ ถ้าจีนทำได้จริง โลกจะเต็มไปด้วยดาวเทียมมากกว่าที่เคยมีมา โคตรอลังการ ZAI จากจีนเปิดตัวโมเดลสร้างภาพ AI ตัวแรกที่เทรนด้วยชิป Huawei ล้วนๆ ไม่พึ่งชิปอเมริกาเลยนะเว้ย โมเดล GLM Image นี้มี 16,000 ล้านพารามิเตอร์ ใช้เทคนิคไฮบริดแข่งกับ NVIDIA แบบไม่เกรงใจใคร ตลาด AI จีนแม่งเดือดจริงๆ